ตลาดสี่มุมเมืองเปิดโซนผัก GAP เชื่อมเกษตรกรสู่ผู้บริโภค หนุนเกษตรปลอดภัย ตลาดสี่มุมเมืองศูนย์กลางค้าส่งผักผลไม้ชั้นนำของเอเชีย เปิดโซนใหม่ ผัก GAP ณ อาคารรถผัก เพื่อสนับสนุนเกษตรกรไทยที่เพาะปลูกตามมาตรฐานเกษตรปลอดภัย สินค้าทุกชนิดสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ ตั้งแต่แปลงเพาะปลูก การเก็บเกี่ยวไปจนถึงมือผู้บริโภค โซนนี้รวมร้านค้าผัก GAP หลากหลาย อาทิ ร้านเกษตรหน้าไม้ เด่นที่ผักกาดหอม คะน้า ร้านรุ่งไพลินเจนา เด่นที่กระเพรามะระจีน ร้านโกฟาร์ม โดดเด่นที่ผักบุ้งและผักชี ส่วนร้านบ้านสวนไฮโดรฟาร์ม มีผักสลัดสดคุณภาพสูง ตลาดแห่งนี้จะเปิด 24 ชั่วโมง รองรับทั้งผู้ค้าส่ง ร้านอาหาร ตลาดสด และลูกค้าทั่วไป พร้อมศูนย์ตรวจสารพิษตกค้างที่ได้มาตรฐาน ทุกท่านสามารถซื้อผัก GAP ได้ง่ายๆที่ www.4มุมเมืองออนไลน์.com ค่ะ